สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อย ดั้มซิ่งครับ สวัสดีพี่น้องไปทางแฟนเพจต้อย ดั้มซิ่งนะครับ
ส่ำนี่ล่ะของบ่นัว
ตอนนี้โรงโม่ศิริสินครับ มากับทีมงานครับ
ของบ่นัว
ลูกพี่ใหญ่ครับ เอา
แม่ลงไปออกยางครับ คอยคอยคอยลงคอยลงโอ้
มาใส่หินสองครับพี่น้อง ไปลงสถานีรถไฟพุ่นละครับ ไปชำระบ้านเฮาพุ่นละ มื้อนี้มานำกันอยู่สี่พ่วงครับ น้องยกติดภารกิจ บ่ได้มานำ ขึ้นไปเอาหินสามสี่หนมเย็นครับ อากาศดีครับ อากาศดี ถามหยังกันเนาะทางพุ้น อ้าว จอล็อกครับ จอล็อก จอล็อก 195 ครับ ของไอ้กุ้งกิ้ง พลังกองแกง พลังมะแนงมับ คือสิเต็มไปแล้วครับ เมื่อวานหยุดครับ เมื่อวานบ่ได้พากันมาแล่น หินโม่บ่ทันครับ นะครับ บรรยากาศโรงโม่ กุ้งกิ้งเรียบร้อยแล้ว ไป ไปโต มื้อนี้พามาเบิ่งโรงโม่ครับ นี่ล่ะ หม่องเฮามาเอาครับ คลิปก่อนพาเบิ่งหม่องเทแล้ว รถตักตามไปเที่ยวน้ำหนักครับ หาสักครู่ เฒ่าแก่สิลองเท้าเขาหรอวะ เป็นแนวใด
แค่สามมึงมาเนี่ยแค่สามเราออก
เป็นยังลูกพี่ เป็นยัง
เขาเกียร์ถอยบ่เป็นเลยมาบอกมัน หมดเบรก
อ้าว เป็นยังก็เสีย
ออกเลยเหรอ
โอ้ย ยังวะเท่าแก่สิลาดคิวพี่น้อง โอ้เท่าแก่สิลาดคิวแม่
เนี่ย นะ ล้างเบรกลูกหน่อยยิ่งยักยิ่งยัก ล้าง
นี่ครับเท่าคอรอครับ เสีย มันสิรุดออกกันได้
เป็นนิ้วเว้ย
<laughs> สลักสามเหลี่ยมรวมครับ
มันเป็นนิ้วเว้นกันบ่
เป็นนิ้วนะครับ
มันเป็นนิ้ว โอ้ยเป็นนิ้วลงไป
คือกากคือกากอยู่
มันเดินเบากว่านี้บ่ได้บ่ติ
แล้ว
เดินเบาคนนี้ก็ไม่ได้เปิดแอร์ดับ
ก็ออกไป
เอาอีกตัว
ตลกหลายเสีย
แรงจัดบัง
ไปสองคนเนาะ
สองคนแล้ว
ไปนำอีเด้อ
ไปไหนไปบ่เนี่ย
ไปสีขาวนอนในโรงหมดเขาขาดอยู่เลย
หมอ
บ่ว่าจะขาทีมแล้วพี่ ย่านอืดค่ารถอยู่
ว่าขั้นก่อนนอนก่อนสตาร์ทเครื่องไม่ค่อยได้เด้ มันลืมๆอีกเลย
อยากไล่บ่เสีย
บอกคือจังมันสั่นอยู่นี่แหม่รถคันไหนกัน มันมานอนในย่าผมดับเครื่องเปิดพัดลมดีกว่า
พวกศรีสะเกษมันคือตากแมงบ่
ไม่อันอยู่
อยู่สีเกียรตินะครับเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้เสีย
ออกช่องไหนนะครับ
ซุ้มให้ ต่อยดำ
สารคดีป่ะครับ
น้ำต้อย
ต่อยดำซิงครับ
ติ๊กน้ำต้อยครับ
บ่แมนติ่งนิ่งติ่งป่ะครับ
บอแมนครับ
ติ่งนิ่งติ่งนิ่งนิ่งตกสางหางสั้นจริงดิง
หางสั้นกิ่งดิงมันคนละช่องแล้วครับ
วันแรกอยากกินย่างเสียมั้ย
จัดไป แรงใส่บังฝุ่นบักคลอครับ เมื่อแรงที่จัดบังฝุ่นแล้วก็ขึ้นลูก แม่นบ่สิ โอ้เหมือนหิน ขึ้นลูกให้อาจารย์ทักครับอันนี้ยืมลูกอาจารย์ทักมาลากเหรียญอยู่ โอ้รถตักหล่อฟรีเลย เบรกลากหล่อเลย ตัวนี้เพิ่นบ่มี เขินยังล่ะครับ แบบสั่งในตัวนะบ่มีครับ ตักแล้วเขาก็ต้องแล่นไปเที่ยวน้ำหนักแล้วก็เอารถตักขึ้นอีกที่ครับ ประมาณ3ตักกว่าครับพอ มิฉะนั้นเกิน กันมาเอาออกได้ครับไปว่าได้ ออกต้นไม้เพิ่นบ่ให้ครับ แกกับลูกน้องคุยหยังกันเนาะ พี่น้องว่าหยังกัน เฮาสิแวะน้ำปั่นร้านใดดีเพิ่นว่าเฮาสิแวะอันมันเสียวหรือแวะมันแค้นเพิ่นว่า ที่จะไปเจไผดีน้อเพิ่นว่า เสียว่าโอ้ แวะมันแค้นนี่ล่ะ เสียว่าโอ้แวะมันเสียวซะเสีย เอาฝากตกลงกันเด้อ ฝากตกลงกันตกลงกัน ตกลงกันได้ก็ โอเคแล้วว่าไปหาเจไผว่าซั่นมาหน่อยว่าซั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย ประธานห้าง ใส่เถ้าแก่ครับบังกะเดชพี่น้อง ใครสิครับเสโอเสสิครับ สีหลวง เอา ให้เสครับครับ เขาเกียร์ถือกว่าน้อเส บักน้อยๆใจใหญ่ครับบ่มีหลุมเขาดอกครับ มาด้วยใจครับ ตัวหน่อยใจใหญ่ เอาเบาได้เบาเสียเบาได้เบา ไม่ใช่ห่างก่อน โอ้ โอ้ ปานตดใส่องค์ กากหลาย
ผู้ใดตดใส่โอ่งครับ
โบครับ
ว่ามันเสียงตดใส่โอ่งว่ะ
เสเบรกมือบ่ดีเด้ออย่าเบรกไว้ เบรกมือบ่ดี โคตรโคตร คักหลาย โอ้ย คักแฮงสมซื่ออยู่ เอ้าไฟเบรกบ่ติดข้างหนึ่ง อิหยังก่อนลูกพี่ ไผก่อ โอ้ยโหเดียว เอเองเถงเลยบังนาเดช เอาออกไป4พ่วงก็เกือบเบิดพุ่นละครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิโม่รอ บัดนี้ก็สิผู้ละ2เที่ยวคือเก่าล่ะครับ ใส่อีกครับ มุมหน้าวันพ่ออยู่ ต่อไปเป็นคิวพี่ใหญ่ครับ คิวเสียป๊อกครับ ลายเฮา ดังเดียววะเส ว้ายหนึ่งเดียวเล่นได้นี่ อีกแน่อีกแน่ไอ้ ไหนดินี่ ฮะ เอาอีกนิดนึงครับ ให้รถตักมันใส่เอาไว้จ้าคือ มึงสิเอาเนาะไอ้เนี่ยไอ้หยังแล้ววะ หินมันเบาครับเดี๋ยวบ่ได้พอ10 ตัน บังที่พ่อแล้วครับ ครับพ่อ แล้วครับ เอาไปใส่ละสิ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งด้วยนะครับ กะสำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ